สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะลุ้นได้ทั้ง4นอยเนาะตั้งแต่เฉพาะกิจถึง VIP นะคะ มีเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะคะสำหรับในสูตรนี้แอดลง2สูตรนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียว สูตรมัดรวมเนาะเผื่อพี่ๆ FC ที่มาใหม่ยังไม่รู้นะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะในสูตรมัดรวมนี้แอดก็คัดมาอีกทีนึงจากสูตรเม็ดเดียวเนาะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบเอาละกันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เรามาดูผลของวันที่ 7 กันก่อนนะคะ มาดูผลของวันที่ 7 กันก่อน แล้วก็ถ้าได้แนวทางแล้วใครยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะ เดี๋ยวแอดจะปัก หมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับบ้านสมหวัง 88 เนาะสามารถกดเข้าไปแล้วทักหาน้องแอดมินได้เลยนะคะ เผื่อมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆรวยๆกว่าเดิมเนาะมาในบ้านนี้โอนไวจ่ายจริงนะคะ มา ดูผลกันน้อยเฉพาะกิจนะคะออก966 966ดูแอดก็มีได้กลับหัวเนาะมี99นะคะมีใครได้นำไปกลับหัวไหมเนาะสำหรับสายเบิ้ลนะคะล่าง34นะคะ34ดู หลุดไปนะคะในนอยพิเศษ893นะคะ มาเฉพาะเด่น9เนาะ8มาหลักร้อยนะคะ ส่วนในนอยปกติ79นะคะ979เนาะ7997มาในตารางเนาะอันนี้มาตารางนะคะ ส่วนล่างนะคะ78 78ก็มา ในตารางเช่นกันเนาะมาทั้งตัวเด่น7เด่น9นะคะส่วนใน VIP 843ล่าง11นะคะอันนี้แอดก็หลุดไปเช่นกันเนาะวันนี้มาเฉพาะ ตารางเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะคะ ไปตามต่อกันของวันที่8นะคะ วันที่8นะคะก่อนไปรับชมเรามาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ ตัวเลขเนาะ คำนวณก็เข้าได้หลุดได้นะคะ ไม่มีใครรู้เนาะว่าจะมาตัวไหนนะคะ มาดูตารางตัวเด่นกันนะคะสำหรับตารางตัวเด่นก็จะมี7 5 4 0 2 9 9 หรือ 6 นะคะ 9 หรือ 6 เด่นของแอดก็คือ 5 กับ 7 เด่นของแอดก็คือ 5 กับ 7 5 ก็จะมี 52 54 57 58 70 71ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ พี่ๆจ๋า3ตัวก็เช่นกันเนาะ มี74 78ทีนี้มาดูแนวทางในชุดกัน ชุดกันของแอดนะคะ ก็จะมี04 94เอา40พูดผิด43แล้วก็59เนาะ สายเบิ้ลก็อย่าลืมนะคะ55กับ77มาดูตัวที่แอดเน้นนะคะพี่ๆจ๋าตัวที่แอดเน้นว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะเผื่อมีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับเด่นในหลัก5 52 54ใน7ก็มี71 78นะคะ ส่วนแนวทางในชุดกันเนาะแอดเน้นไปที่40 43นะคะส่วนกันเบิ้ลแอดชอบ55นะคะ ได้แนวทางแล้วอย่าลืมนะคะ ลองเข้าไปเสี่ยงโชคที่บ้านสมหวัง88เนาะแอดจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะสามารถกดเข้าไป หาน้องแอดมินได้เลยนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ